สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับ โอ้วันนี้มาเดินเที่ยวตลาดนัดบางสะพานนะครับ ข้างๆโลตัสนะฮะ ตลาดโลตัสนะครับ ก็มาเจอหอยนางรมนะครับ หอยนางรมสดๆเลยนะครับ ที่เขาวางขายนะครับ จัดเป็นชุดนะฮะเป็นชุดเป็นเซตนะฮะ
โอ้วันนี้เขาเป็น
จะมีน้ำจิ้ม
ดารา
นะครับ
ดักโลเว้ย
จะมีน้ำจิ้มเอ่อ สามอย่างนะครับนี่ครับเอ่อมีน้ำจิ้มซีฟู้ดเพราะเรามีเครื่องเคียงให้ด้วยนะในในเซตมันจะมีเครื่องเคียงเหมือน เหมือนกับหอยนางรมทั่วไปนะครับนี่ครับ ก็จะมีหอมทอดนะครับ แล้วก็มีพริกเผานะฮะแล้วก็นี่ขาดไม่ได้เลยครับยอดกระถินนะฮะ ยอดกระถินนี่เวลากินกับหอยนางรมเนี่ยมันแปลกครับมันจะหวานลิ้นเลยครับ กินแล้วเสร็จแล้ว เรากินหอยหอยเข้าไปก่อนนะฮะเสร็จแล้วก็ใส่เครื่องเคียงใส่เข้าไปด้วย แล้วก็ตบตูดด้วย ดอกเอ่อยอดกระถินนี่ครับแม่มันเข้ากันดีนักนะฮะ บางที่ไม่เห็นไม่มียอดกระถินนะผมเห็นเขาเอาเอ่อไอ้นี่มาแทนนะ เอ่อผักกระเฉดน้ำนะครับ น่าจะเป็นผักกระเฉดนะอ่านั่นแหละทดแทนกันได้นะครับ กินเสร็จแล้วมันจะหวานนะฮะนี่ครับ โอ้ นี่ครับ ใหญ่มากนะครับ ราคานะครับ แจ้งราคาไปเลยนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับสำหรับ หอยนางรมประเภทนี้นะครับ แกะเป็นตัวสดๆเลยนะฮะแบบนี้เลยนะครับ หนึ่งร้อยบาทนะครับ เดี๋ยวเรา จะไปดูด้านหลังนะครับ ว่าเขาแกะกันยังไงนะฮะสำหรับหอยแบบนี้นะครับ เขามาแกะตรงตลาดสดเลยนะฮะเขาเตรียมมาเป็นตัวเป็นตัวแล้วก็แกะอยู่หลังร้านทางโน้นนะครับเดี๋ยวเราเดินไปดูกันนะครับ นี่ครับชื่อร้านนะฮะหอยนางรมน้ำจิ้มซีฟู้ดสดๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แบบถุงก็มีนะครับนี่ครับ แบบแกะให้นะฮะ แบบถุงนะครับ ก็เขาจะขายอยู่ตรงนี้อ่าตามตลาดนัดนะฮะทั่วไปนะครับ แล้วก็ ตลาดเอ่อสดบางสะพานด้วยนะครับ แต่ตรงนี้จะตรงนี้เขาจะเรียกว่าตลาดนัด อ่าข้างโลตัสนะฮะ วันนี้วันอะไรเอ่ย มาดูกันนะครับ ดูด้านหลังเขากำลังแกะนะฮะ โอ้นี่ครับ อันนี้อันนี้วันอะไรนะตลาดนัดวันอะไรนะอ่าตลาดนัดวันอาทิตย์นะครับบางสะพานนะครับนี่ครับกำลังแกะเลย โอ้แกะยากไหมครับพี่ แกะ
ไม่ยากอ่ะแกะตรงปากมันไม่มีปากมันอยู่
อ๋อมันจะมีปากอยู่เนาะ อืม
ต้องแตะไม่ให้เนื้อมันแตะ
อันนี้เขาเอามาจากไหนเอ่ยเก็บ
จาก
เก็บมาจากทะเลเลยนะ
ทะเล อ่าคลอง
จากโขดหินอะไรเงี้ย
คลองอ่า
ตามเกาะเหรอโอ้โหนี่ครับ
ไม่ไม่ที่คลองคลองติดกับ
อ๋อตามคลองเหรอ
อ่า
เขาเขาใช้วิธีการไหนงมเอาหรือว่า
งอมขึ้นมาบางทีมันก็ติดอยู่กับหินก็แตะมา
อ๋อติดอยู่กับหินก็แซะมา
เอาเอาเหล็กเอาเหล็กแบน
โอ้นี่ครับแซะเสร็จแล้วก็เอามาใส่อย่างนี้นะ
ๆมีปากมันอยู่
อืม อ๋อมีปากอยู่นะอ๋อเนี่ย โอ้นี่ครับ มีวิธีการแกะนะครับ
แต่
ไม่ใช่ว่าแกะง่ายๆนะครับ ต้องมีเทคนิคนิดนึง
ต้องให้เนื้อมันสวย
อ๋อแกะไม่ให้โดนเนื้อด้วย
ต้องไม่ให้ไม่ให้ไข่แตก
ไม่ให้ไข่แตกอ๋อ
อืม
นี่ครับ
ตัด
โอ้ยหอมด้วยเนาะ หอมกลิ่นไข่หอมกลิ่นนางรมนะ
อืม
หอยนางรมสดๆเลยครับแบบนี้นะครับ มันมันมีชื่ออะไรไหมมันชื่อหอยนางรมเลยนะ
ชื่อหอยนางรมครับ
อ่าหอยนางรมเลยนะ
น้ำตัด
ผมเห็นบาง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 ตัวมีขนาดใหญ่กว่านี้ก็ก็หอยนางรมเหมือนกัน
อืม มีมีมีฮะมีนี่มีใหญ่มี
อ๋อใหญ่ก็มี
แล้วแต่ขนาด
เนี่ยบางคนคิดว่าเป็นเป็นก้อนหินนะครับเวลาเจออยู่ในตามโขดหินตามทะเลนะที่ไหนได้มันกลายเป็นหอยนางรมนะฮะ
เป็นหอยหอยนางรม
โอ้ เนี่ยของกินยากนะครับแบบนี้นะครับแต่ว่าโอ้โหกินแล้วอร่อย
ครับ แต่ว่านี่มัน สองปี
<laughs> นี่อายุประมาณสองปี
อายุอายุสองปี
โอ้นี่ครับดูครับโอ้
สาม
สดๆเลย
จะติด
โอ้ยอายุสองปี
อืม
โอ้ยสองปีนี่โอ้โหนานนะสองปีนะได้ตัวแค่นี้นะ
ประมาณสองปี
แล้วสูงสุดของมันอายุกี่ปีครับหอยเนี่ยมันมีอายุ ได้ได้นานกี่ปีอะ
น่าจะมีถึงห้าปีนะ
ห้าปีนะอ๋อ
เคยเจอตัวใหญ่กว่านี้อีกเท่า
เคยเจอตัวใหญ่กว่านี้อีกเท่านึง
อีกเท่าตัวประมาณ
พอหลังจากห้าปีแล้วมันก็จะตายเหรอตายโดยธรรมชาติอ๋อตายโดยธรรมชาติ
น่าน่า น่าจะตายตาย
อ๋อนี่ครับอายุของมันนะ ครับพี่เขานั่งแกะอยู่คนเดียวแผนกขายอยู่ด้านหน้าครับภรรยาเขาขายนะ
ต้องให้ต้องให้ลูกค้าได้ของสดจริงๆไม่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 หลอกลวงอ่ะ
เออได้ของสดมากิน ครับครับ
เราเอาแบบ
อืม
ตัวนี้แบนแกะยาก
หอยนางรมนี่มีมีมีทั้งโปรตีนนะครับมีทั้งวิตามินนะครับ
บำรุงเลือดนะ
บำรุงเลือดด้วยนะครับ
ตัวนี้แกะยาก
ตัวนี้แกะยากสงสัยไม่อยากไม่อยากออก
ต้องต้องล้วง ต้องล้วงเนื้อมันติดเนื้อเนื้อที่กว่า
โอ้นี่ครับหอมติดเนื้อใช่ไหม
เนื้อที่กว่า
โอ้นี่ครับ
แกะหลบหลบ หลบเนื้อ
อ๋อ
ถ้าไม่เนื้อจะไม่สวยพอไปใส่ก็ไม่ได้
เออไม่น่าเชื่อนะจาก เหมือนกับก้อนหินก้อนหนึ่งนะครับแต่ว่า กลายเป็นว่าเออมีเนื้ออยู่ข้างในเป็นหอยนางรมนะฮะ มันฝังตัวมันอยู่กับตามโขดหินบ้างตาม
แปะตัวมันอยู่
อ๋อแปะตัว
มันจะพวกนี้จะเคลื่อนที่เองไม่ได้ยกเว้นว่า
เคลื่อนที่เองไม่ได้
ถ้าหลุดจากหินไปก็อาศัยน้ำ
อ๋อเหรอ
น้ำฝนตกน้ำมากๆก็แทงไหลไป
ตาย
เยืเลื่อนย้ายที่ไป
ขอย้ายที่ไป
ย้ายที่ไปอาศัยธรรมชาติพาไป
ธรรมชาติพาไป
แต่ตัวเองเดินไม่ได้
มันเดินไม่ได้
ไม่ได้
มันจะต้องหาสิ่งยึดเหนี่ยวสิ่งเกาะนะครับ
ใช่ใช่
อย่างเช่นตามโขดหินปะการังหรือว่าตามเรือบางทีมันด้วยเกาะด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่ที่เรือก็เกาะเรือ
ที่เรือเหมือนเหมือนกระเพียงอะไรเงี้ยนะ
เรือพวกใช่ใช่
อ๋อเรือ
เรือเรือไม้เรือ
เรือที่จอดนานๆ
ไฟเบอร์พวกนี้ก็เกาะ
อ่าเรือที่จอดนานๆที่ว่าเรือเรือพังเรืออะไรเงี้ยโอ้โหดูครับสดๆ
จอดนานๆใช่
อืม เวลากินนะเขากินกับอ่าเครื่องเคียงนะ
เครื่องเคียง
น้ำจิ้มซีฟู้ด
เนี่ยถ้าว่า เครื่องเคียงแล้วมีพวกตะไคร้พวก
อ๋อเอาไปยำด้วยเหรอยำก็ได้นะ
ยอดกระถิน ยำยำอร่อยเนี่ยเนี่ยเนี่ยแบบนี้
อ๋อยำคือแบบนี้โอ้โหอ่ะนี่ยำนะครับโอ้ย
ยำอร่อย
สีสวยมากครับยำของเขานะฮะใส่ตะไคร้ใส่อะไรเอ่ยหอมแดง ตะไคร้หอมแดง พริกมะนาวนะครับโอ้โหนี่รอยเขากินไปแล้วนะครับไม่เป็นไรครับก็ถ่าย อร่อยมากนะครับสดๆเลย แกะตรงนี้ยำกินตรงนี้เลยนะครับสำหรับ อ่าร้านอะไรเจ๊ฝนเหรอ
ผล
เอาของเจ๊ฝนนะครับหอยนางรมเจ๊ฝนนะครับ แกก็หาขายแถวตามนี้นะครับตามนัดบางสะพานบ้างตามอะไรเงี้ยครับมาหาซื้อได้
ส่งส่งรีสอร์ทบ้าง
อ๋อส่งตามรีสอร์ทบ้างนะครับถ้ามีออเดอร์มาสั่งนะ
ใช่เขาสั่งมา
นี่
ที่บ้านกรูด
อ๋อตามบ้านกรูดนะ นี่นี่นี่มาดูกันเลยนี่โอ้โหดูครับ เออผมว่าแกะติดติดติดแบบนี้สวยกว่านะแกะแกะติดเปลือกนะ
อ่า
เนี่ยแกะติดเปลือกมันจะ
อ่าติดเปลือก
อ่า ขายคนละแบบนะครับแบบแบบ
ใช่ ให้ให้เป็นตัวเลือก
อ๋อเป็นตัวเลือกมีสองแบบนะแบบติดเปลือกกับแบบไม่ติดเปลือกแบบนี้นะครับอ๋อ
อ่า อย่างนั้นเราต้องขัดเปลือกให้สะอาด
อ๋อต้องขัดเปลือกให้สะอาดนะ
อ่าแล้วแบบนั้นจะใช้เวลานิดหนึ่งเพิ่มเพิ่มขั้นตอน
อ๋อ ใช่ใช่ นี่ต้องขัดเปลือกด้วยนะให้มันดูดีดูน่ากินนะฮะ
อืม ให้มันดูสะอาด
ใช่มันดูสะอาดหน่อย คนซื้อก็จะได้บอกว่าโอ้สะอาดเราต้องขัดแบบนี้นะ อืมนี่ทำแบบนี้เลยโอ้นี่เนื้อล้วนๆเลยนะ หอยนางรมแท้ๆแล้วก็ล้วนๆเลยโห อันนี้เขาขายไม่ไม่ได้ขายเป็นโลเนาะ ขาย
ค่ะไม่ได้ขาย
ขายเป็นตัวเนาะ
ค่ะ
นับตัวขายเลยนะ อ๋อช่วงนี้หาหายากไหมช่วงนี้
ยากค่ะเพราะว่าน้ำไม่ลงพายุเข้า
เออช่วงนี้หายาก
ยังไม่ถึงเทศกาลนะคะยังน้ำไม่แห้งอะค่ะ
อ๋อ น้ำยังไม่แห้งนะ ช่วงนี้น้ำโตน้ำเกิดนะ
ค่ะ
เออน้ำมันเกิดน้ำโตน้ำทะเลนะครับยังไม่หมดหน้าฤดูมรสุมนะฮะก็ค่อนข้างหายากนะครับ อันนี้เขาได้มานี่ก็ดีแล้วนะครับเนี่ยใครมาซื้อกินช่วงนี้นะครับสุดยอดเลยนี่ครับแบบนี้เลย โอ้ เดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายเป็นคลิปยาวนะฮะถ่ายคลิปยาวไปเลยนะครับ อ่าเรามาดูน้ำจิ้มกันนะครับสูตรของเชฟฝนเขานะ โอ้ อันนี้ทำเองครับ ทำเองไหมทำเองเลยนะ
ค่ะทำเองค่ะ
ก็มีอ่าส่วนผสมอะไรบ้างน้ำจิ้มทั่วไปใช่ไหม
ค่ะน้ำจิ้มทั่วไปซีฟู้ดอะ
มีพริก น้ำจิ้มซีฟู้ดทั่วไปพริกมะนาว อ๋อมีผักชีด้วยเหรอ
ผักชีค่ะเพื่อให้ความหอม
เพื่อความหอมแล้วแล้วใช้น้ำเลยน้ำน้ำส้มเหรอ
ค่ะน้ำมะนาวแท้
อ๋อน้ำมะนาวแท้เนาะอ๋อนี่ครับเราก็จะมีไอ้นี่ด้วย หอม
หอมเจียว
หอมเจียวใส่เป็นถุงๆมาเลยจับเป็นชุดแบบนี้
ค่ะ
อืม ขายดีไหมครับถามจริงว่าขายดีไหมพอพอขายได้ไหม
ก็พอได้นะคะ
พอได้เนาะ
ค่ะ
อยากเอามาชุดนี้ก็น่าจะขายหมดนะวันนี้
ได้เรื่อยๆค่ะ
อ๋อ
ขายวันต่อวัน
ขายวันต่อวันเลยนะครับ อืมนี่ครับ นี่ออกมาเป็นเซตแบบนี้เลยนะ ผมเคยถ่ายไปแล้วคลิปหนึ่งนะครับที่หน้า เอ่อ
เซเว่นบางสะพาน
หน้าเซเว่นบางสะพานนะครับนี่ครับก็มาเจออีกนะครับ แล้ววันนี้มันมีพิเศษแบบนี้ไงครับที่สะดุดตานะมากันมาแนวใหม่นะแกะพร้อมเปลือกนะฮะ แบบนี้น่ากินมากนะครับ นี่ครับ ก็ นี่ครับมีคนเดินไปเดินมาเยอะแยะครับตลาดนัดแห่งนี้นะฮะ เพียบเลยนะครับ ตลาดนัดวันอาทิตย์นะครับคนเยอะมากครับ โอ้ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวบางสะพานอยากกินนะครับ ก็
หอยนางรม
มามาได้เลยครับที่นี่ฮะร้านเจ๊ฝนนะครับ อ่าหอยนางรมนะครับสดๆเลยนะครับ สีสันนะครับ สำหรับคนที่ชอบของทะเลนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับร้านนี้นะฮะ
เบอร์โทรนะคะ
อ่าเอาบอกได้ครับเบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดห้าค่ะ
ศูนย์แปดห้า
สองเก้าหก
ฮะ
สองเก้าหก
สองเก้าหก
แปดห้าสามสี่
แปดห้าสามสี่นี่ครับเจ๊ฝนคนนี้เลยนะครับเจ้าของร้านเขานะครับ หอยนางรมน้ำจิ้มซีฟู้ดสดสดรับประกันความ สะอาดและสด <laughs> รับประกันความสดอ๋อเขารับประกันความสดให้นะครับ คนนี้ถ้าไม่สดไม่ได้ท้องเสียนะอ่ามันต้องสดนะครับ
ใช่
แล้วก็รักษามาตรฐานของ อ่าลูกค้าไว้นะครับ เขาจะได้มาซื้อกับเรานานๆนะครับ นี่ครับ โอเคครับขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ หอยนางรมเจ๊ฝนครับ
ค่ะ